สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับทีเล็กเกมเมอร์กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาแจกสกินนี้นะครับ ผมก็เพิ่งทำช่องใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะมาแจกสกินแบบนี้บ่อยๆเลยนะครับผม นี่นะครับก็ดูนะครับ รายละเอียดดีมากๆเลยนะครับ ผมสั่งทำนี่นะครับ นี่ ใครที่อยากได้เอาไปเล่นนะครับ สามารถเอาลิงก์ดาวน์โหลดไปเล่นได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ นี่เลย แต่ใครลงในคอมก็จะลงเป็นกันนะครับ ผมจะไม่สอนนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ จุ๊บๆนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกอีกนะครับ มีสกินเท่ๆมากมายเลยนะครับ